ตาย กูไปกินเหล้าในเพื่อนเลย
He was in the car. We got him out.
อยู่หิมคูเมืองรถเก๋งตกคูเมืองมาละ
Okay. ไม่เป็นไร
ฮัลโหล
He's okay.
ผู้กรณีมันเป็น หยัง
He was in the car.
เดี๋ยวกูจะโทรหาประกัน
รถเป็นอย่างเดียว รถจมน้ำอันนี้มันเป็นอย่าง
จะโทรหาประกันกันเนาะ รถเก๋งตกคูเมืองทั้งคันเลย แต่แม่อิ่มมันฝันว่าเลือด เต็มตัวกูเมื่อ2 วันเนี่ย
เมาเขาเสพ
กูไปกินเหล้าเพื่อนมาเลย
ไม่เป็นไรนี่นะพลเมืองดีชื่ออย่างก็
เขาเป็นยังครับ
ผมเป็นอย่างเนาะโอเคชื่ออย่างชื่อเหรอ
ครับเป็นยังครับ
ท่านครับขอยืมโทรศัพท์หาแฟนผมด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้
ของคุณแอ้นั่นนะครับ
ผม
ร้อยเวรเพื่อนช่วยตามก่อน เนาะ
ป้ายอะไร
ยังไม่ป้ายครับยังไม่ได้ป้าย